อยากได้ค่ะ อยากได้มากค่ะ
คอนโดและต้องบอกว่าครอบครัวปีคุณหนึ่งจุดห้าล้านทานชาเขียว
ขายหอยทอดกระทะร้อนค่ะ อยู่ตลาดนัดหัวมุมค่ะ
สิบหก บาท
หลบหน่อยหอยหนูร้อนหอยหนูร้อนต้องสู้ด้วยเย็นๆค่ะ
ได้คอนโดได้คอนโดสิบห้าล้าน โอ้โหต้องบอกว่า
แต่วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดหัวมุมนะครับ ที่ให้เกียรติกับทีมงานอิชิตันนะครับ มาแจกรางวัลมามอบรางวัลให้กับลูกค้าอิชิตันนะครับ ได้เอาไปนะครับเป็นรถเบนซ์นะครับ มูลค่า สองล้านเก้าหมื่นบาทนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะคุณแลมโบ้มาหรือยังครับ คุณแลมโบ้ครับ คุณแลมโบ้
อุ้มลูกมาด้วยน่ารักมากคุณตันเชิญครับ
ยืนไม่ได้
อ๋อลูกยืนไม่ได้อ๋อโอเคโอเคมีเก้าอี้ไหมเก้าอี้นั่งได้ไหม ได้ไหม
ได้
ลูกมาใช่ไหมอันนี้ลูกชายเหรอครับ
ครับ ลูกชายครับ
มีอีกคนหนึ่งเหรอ
สวัสดีสวัสดีลูกคุณตันหรือยังลูก
สวัสดีครับเป็นไง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับคนเก่งนะครับคนเก่งนะครับเป็น
ครับ
คนจังหวัด
นครพนมครับ
นครพนมเราทำอาชีพอะไรเนี่ย
เป็นช่างติดเครื่องเสียงครับรถยนต์ครับ
แล้วก็แฟนทำอะไรอ่ะ
ก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกครับ
เอาเลี้ยงลูกนะฮะพี่ส่งไปเท่าไหร่กี่ฝากี่รหัสอะไรเงี้ย
ครับ ส่งฝาเดียวครับ ช่วงเช้าเจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงเช้า
ครับผม
เติมมาปุ๊บ
ผมสิดื่มแล้วก็ส่งเลย
นะ ครับ
คุณตันครับ วันนี้ มีผู้บริหาร
อ่ะ เอาผู้บริหารตลาดมาเป็นทหารเป็นพยานเลย
อ่า พี่โตนะฮะผู้บริหาร
โตเหรอ
หนึ่งห้าเก้าครับ
หนึ่งห้าเก้า
สี่หกเก้าครับ
สี่หกเก้า
หนึ่งห้าสี่แปดครับ
หนึ่งห้า แปดถูกต้องไหม
ต้องค่ะ
ตกลงเลมโบ้เป็นผู้โชคดีได้เบนซ์ จี แอล เอ มูลค่าสองล้านเก้าหมื่นบาท
ผมสุริยาเปรมปีครับอยู่นครพนมอยู่อำเภอเรณูนครครับดีใจมากครับแทบช็อกล้มทั้งยืนเลยครับแต่ แจกจริงได้จริงครับทำเป็นช่างเครื่องเสียงติดรถยนต์ครับ เป็นไม่รู้เหมือนกันครับหมอบอกว่าน้องเขาเกิดมาก็เป็น โดยแต่กำเนิดนะครับ หาสาเหตุไม่ได้
ชีวิตเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ลำบากมากเลยครับ สู้กับการงานสู้กับปัญหาทุกอย่างเข้ามานะครับ พ่อแม่เป็นหนี้สินเยอะ ยืมกองทุนหมู่บ้านครับ ก็ประมาณห้าหกแสนได้นะครับ อยากให้ลูกนะครับ เป็นทุนศึกษา ถึงน้องเขาจะเรียนไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ ผมก็อยากให้เขามีความสุขมากขึ้นกว่านี้ครับ ดูว่าถ้ารักษาได้ผมก็อยากรักษานะครับ อยากให้น้องเขาพึ่งพาตัวเองได้ เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ
เคยมีปรึกษาหมออะไรอย่างนี้ไหมครับว่ามัน
ไม่กล้าปรึกษานะครับ เพราะผมกลัวต้นทุนการรักษามันจะสูงนะครับ เพราะทางบ้านก็ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยังไงก็อยากว่าเออมันน้องรักษาได้ไหม ตรงไหนที่เราจะช่วยให้น้องเขาพึ่งพาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อยากให้น้องเขาเดินได้ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อนะครับ แรกๆมันก็น้ำตาตกนะพี่ ความหวัง แต่ว่าแต่น้องเขาออกมา ยังไงก็เหมือนลูกเรานะพี่ สุดท้ายก็ต้องเลี้ยงอ่ะพี่ เลี้ยงดูอ่ะ ลูก ท่านประทานมาให้เราก็ทำไปตามกฎของเรานะพี่ ก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ได้รางวัลมาสองล้านเก้าหมื่นเนี่ย มีอะไรอยากจะพูดกับครอบครัวพี่ไหมครับ
พ่อแม่ คนที่มีพระคุณกับผม ทุกคน ญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูง ผมไม่เคยลืม อยากให้เป็นมิตรภาพที่เหมือนเดิมและอยู่ด้วยกัน อะไรที่ยังเหมือนเดิมนะครับพี่ ไม่ใช่ว่าผมจะได้ตังค์หรืออะไร อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมทั้งหมด เป็นความสุขตรงเดิมๆ แค่ว่าผมมีเงินขึ้นมา ไม่ใช่อย่างนั้นว่าผมเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่น ผมก็แค่ว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ
ฝาที่ส่งไปเป็นรสชาติอะไรครับ
เย็นๆครับ เออซื้ออยู่เรนูเลยครับ เซเว่น
รู้สึกไงบ้าง
มันเหมือนฝันนะครับพี่ เหมือนฝันมาก แค่เว็บ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ ขอบคุณคุณตันมากเลยนะครับ ที่เปลี่ยนชีวิตผม
อะไรเงี้ยมีรสอะไรที่ชอบอยู่ในใจ
อยากได้วีโก้ครับผม
เบนซ์นี่ไม่เคยคิด
ผมไม่มีปัญญาจะคิดถึงขนาดนั้นเลยนะครับ รถกระบะทั่วไปนะครับ เก๋ง รถเบนซ์ผมไม่เคยคิดเลย ผม ผมไม่เคยคิดว่าจะใฝ่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้เปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนมากเลยครับ ขอบคุณคุณตันมากๆครับ ที่เปลี่ยนชีวิต จากคนธรรมดา ให้มานั่งรถเบนซ์หรือได้รถเบนซ์เป็นคันครับ ขอบคุณมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยครับ แจกจริงครับ ฝาอิชิตัน ส่งเหมือนเดิมนะครับพี่
คราวคราวหน้าเอาเป็นอะไรดีพี่
อยากได้คอนโดครับผม ครับ
สมมุติได้คอนโดอีกสิบห้าล้านจะเอาไปทำอะไรพี่
โอ้โห ก็คง ผมขอไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ขอให้ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ขนาดได้รถเบนซ์นี่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมต้องทำยังไงต่อเนี่ย
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบาง
ก็รักเขามากครับ รักเขามาก รัก รักครอบครัวมากครับผม
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
เอาง่ายๆ พวกเราอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือน เลมโบ้ได้เบนซ์คันที่สี่นะครับเบนซ์ยังเหลืออีกยี่สิบสี่คันนะครับเราจะจับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่งก่อนบ่ายสองโมงนะห้าโมงเย็นเปิดโทรศัพท์ไว้เราผมจะโทรไปหานะครับคอนโดยังมีราคาสิบห้าล้านกลางซอยทองหล่ออีกหนึ่งหลังนะครับเป็นดูเบกสองชั้นนะครับ จับฉลากวันที่เจ็ดเมษายนนะครับเราจะดูแล้วว่าใครเป็นเจ้าของคอนโดมูลค่าสิบห้าล้านเดี๋ยวเจอกันครับขอให้คุณโชคดีครับเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผมจะโทรไปหานะครับ
อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงตอนรางวัลแห่งชีวิต